มาพี่น้องมา นี่ ตำตีนไก่ แซ่บๆ กันกับพ่อน้องออม ซุหม่องซุบ่อน ต่างประเทศในประเทศก็ได้ ตำตีนไก่นี่เราต้องคนเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันตำที่แหลกไป ที่มุน ไป แซ่บๆ ตำตีนไก่พ่อน้องออม แซ่บๆ ซุหม่องซุบ่อน ยั่วๆ ครับผม ตำตีนไก่ใส่สะตอ แซ่บๆ ครับ สวัสดีครับ คือเก่าครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา มื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูตำตีนไก่หรือว่าตำซุปเปอร์เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พ่อน้องออมต้มเปื่อยๆ นุ่มๆ ร่อนๆ นี่พี่น้องนี่ นี่ตีนใหญ่ๆ อวบๆ มาเลยพี่น้องเด้อ แซ่บๆ กันพ่อน้องออมต่างประเทศในประเทศซุหม่องซุบ่อน หาข้าวหาน้ำมากินกันพี่น้อง เอิ้นบ่ทั่วดอก มา อันนี้ก็มะระ ผักเฮาก็ได้ ผักชีลาว นี่ผักกาดหิน มาพี่น้องมา หิวข้าวแล้ว บ่หลายหัง ขี้คร้านซ้ำ ตอนแรกเฮาก็เอาใส่สะตอพร้อมเด้อพี่น้องเนี่ย มื้อนี้เป็นสะตอ โอ้ สั่นแล้วพี่น้อง หิวข้าวแล้ว เอานี่แล้ว เอา เทลงไป ตีนอวบๆ เลย น้ำ เปื่อยมากพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวหวาน แซ่บอยู่ ใส่เข้าไป น้ำจักหน่อยแน่มึง กัน มาเลยพี่น้องเด้อ แซ่บ สะตออยู่ข้างล่างไป น้ำไป ตีนไก่นี่ พ่อน้องออมต้มให้เปื่อย ต้มแบบใดดิ เปื่อยเร็ว ให้พี่น้องเอาไปแช่ฟรีซไว้ แช่ฟรีซให้มันแข็งแล้วต้มเลยบัดนี้ ต้มได้แล้วบัดนี้ก็เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เพิ่มความหอม ดับความคาวหน่อย เห็นนี้ได้ยุ่ยๆ แบบนี้ครับ เอา คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม นุ่มอยู่ สะตอ เส้นบักหุ่ง เผ็ดบาด ไปครับ คำใหญ่ ผักชีลาว หอม แซ่บ สะตอ กรอบอยู่เลย เผ็ด สุดยอดเลยอะ อันไหนมันหักมันก็กินยากไงเว้ย นี่สุดยอดพี่น้อง เอาอีกคำตัวก่อน เอาละพี่น้อง แซ่บเลย เอายังไงกัน ว่าแล้วมันสิแซ่บ ตำตีนไก่ น้ำปลาร้านัวๆ เปื่อยๆ อันพ่อนัวยำฮอดกระดูกนะ เปื่อย ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ EP นี้ก็บ่มีหยังหลาย อันนี้ไมค์ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ไมค์ใหม่ เป็นไงเนาะ เสียงชัดดีบ่เนาะ คันเสียงชัดก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์หน่อยเด้อครับผม อาจสิเลอะแง่มือนี่ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย อันนี้ก็ไว้ส่ำนี้ ที่เหลือแม่นออมครับ เพิ่นเดี๋ยวจะมากินตัว เพิ่นบ่กล้าเข้ากล้องครับผม เพิ่นอยากอาย EP หน้าเจอกันใหม่ ขอให้พี่น้องปังทุกช่องครับผม สวัสดีครับ